รายการพุธเช้าข่าวสพฐประจำสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับดร.อัมพรพินะสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในช่วงเลขาธิการคปท.พบเพื่อนครูและต่อเนื่องด้วยช่วงแจ้งข้อราชการจากสพท.ที่มีวิทยากรมาให้ความรู้และอัปเดตเรื่องราวความเคลื่อนไหวทางการศึกษาในประเด็นสำคัญมากมายอาทิเช่นศาสตร์แห่งการเรียนรู้รักป่าน่านอย่างยั่งยืนโครงการรักป่าน่านอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีกับตอนที่สามเรื่องสร้างป่าสร้างรายได้สู่กาแฟที่เปียงซ้อของโรงเรียนเปียงซ้อจังหวัดน่านสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตสองและพบกับดร.ดวงใจบุญญาภาพพร้อมคณะที่จะมานำเสนอการขับเคลื่อนคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทยของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสามกับตอนที่สองเกี่ยวกับบทบาทของรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสามในการขับเคลื่อนคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทยจนประสบความสำเร็จ ร่วมติดตามรับชมรายการพุธเช้าข่าวสพฐประจำวันพุธที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ